ครับพี่น้องครับ วันนี้ไร่อรหันต์สไตล์นะครับ หรือสวนฮักสกลนะครับ เราอยู่บรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นการเกี่ยวข้าวด้วยเคียวนะครับ เป็น
ว่าเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพอประทัง แต่หนาวความหลังมันฝังหัวใจ น้ำหมอกลอยต้องไปทางเมืองเลย หนาวก็เชย พอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มีเงินค่า ขอได้นอน
เจอนวลน้องงามกว่าไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำ เจ้าของท่านนวลเหมือนจันทร์ยามค่ำ เรือนผมงามดกดำหน้าแล โอลา
เอ็นดูได้เด้อ จงปราณี เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ ทำไมคอยแรมปีน้องนี้เอียงอาย คอย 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 น้องคอยจนอาย คิดว่าไง
กำลังซ้อมปี่อยู่ <laughs> เพราะมันมีสองรางวัลนะครับ มีสองรางวัลครับ เรื่องปี่ครับ <laughs> ไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับกรรมการก่อนครับ พี่เติมพี่ชาญก่อนครับ และแล้วกรรมการก็ถูกใจฟ่อนข้าวสวยงามนะครับ พี่ชาญพี่เติมชี้มาที่ฟ่อนนี้ครับ โอ้โห ใหญ่สวยงาม วางเท่าเทียมกันนะครับ ใครคือเจ้าของฟ่อนนี้ครับพี่น้องครับ มันเพื่อเจ้าของฟ่อนนี้ โอ้ ยืนอยู่นี่ครับ โอ้โห ฟ่อนข้าวสวยงามครับ แม่นเพื่อกับเยอะจาง ซื้อเผอ ซื้อเผอ
ก้อย
ซื้อก้อยอยู่บ้านเลย
บ้านสังหิน
โอ้ ก้อยบ้านสังหินครับ ฟ่อนข้าวสวยงามครับ อ้าว รับไปหนึ่งราวเร็วครับ เกาะข้าวเร็ว เกาะข้าวไว โอ้ เกาะข้าวไว อ่ะ ให้เจ้าของนาครับ พี่ทูล มอบสดๆ เลยครับ รางวัลเกาะข้าวไวครับ ให้อยู่ในซองสดๆ เลยครับ รางวัลนี้ครับ อ่ะ ดีเด่นครับ มอบเลยครับ พี่เติมมอบเลยครับ โอ้โห นี่คือการแต่งกายมาเกี่ยวข้าวครับ สุดฤทธิ์สุดเดชครับ แต่งกายดีเด่นครับ ชื่ออะไรมาจากไหนยังไงครับ
อ๋อ คุณแม่นภาพร อาสาวัง มาจากบ้านถ่อนค่ะ
โอ้ มาจากบ้านถ่อนครับ ก็คือเป็น
แม่เฒ่าไอ้ท่อม
โอ้ แม่เฒ่าไอ้ท่อมนะครับ เป็นดองเดียว เป็นดองเดียว
อ๋อ เป็นดองแม่ปอ
โอเคครับ คนขยันเกี่ยวก่อนใครครับ โอ้ มาก่อนใครเพื่อนแล้วก็ลงเกี่ยวทันทีครับ ไม่ต้องรอครับ ขยันครับ ดีใจด้วยครับ เอาซื้อเผอ ซื้อเผอ
ซื้อแป๊บจ้า
อ๋อ โอเค โอเค รวงข้าวครับ ขยันขันแข็งครับ เกี่ยวข้าวดีเด่นนะครับ ประมาณนั้นครับ ใครก็อยากจ้างครับ ของป้าสมรครับ
เลยนะคะ บ้านสร้างหินนะคะ
โอ้ คักได้ เดี๋ยวผมไปจ้าง นาอยู่บ้านสร้างหินอยู่
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันวอน จะมีชายใดไปเดิน
นี่นะครับ ผู้ได้รับรางวัลท่าเต้นดีเด่นสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมกิจกรรม ขอบคุณครับ ท่าเต้นดีเด่นนะครับ จะเป็นของท่านใดสำหรับเกี่ยวข้าวมหาสนุกปีนี้นะครับ อ้าว เริ่มลุย ประกวดท่าเต้นดีเด่นอยู่นะครับตอนนี้ครับ อ้าว สุดฤทธิ์สุดเดชได้เลย ท่าเต้นดีเด่นนะครับ อ้าว โอ้ รางวัลสุดท้ายครับ ท่าเต้นดีเด่นนะครับ เกี่ยวข้าวมหาสนุกครับ ครับ เกี่ยวข้าวมหาสนุกนี้ครับ เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เราร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย การเกี่ยวข้าวด้วยเคียวนะครับ ที่นาพี่ทูลปีนี้นะครับ สนุกสนานนะครับ สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย อ้าว เต้นเข้าไป
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคน